สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พบกับดิฉันอาจารย์พรรณภาสุภาธรธรรมและอาจารย์ปรัชญาหลงสมบูรณ์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
มาอีกแล้วท่านผู้ชมค่ะมากันอีกแล้วนะคะ
ครับ เราเป็นหยินหยางครับตัดกัน
มาเออเนาะหนูก็เพิ่งสังเกต
ครับ
<laughs> ไม่หนูเป็นชอบชอบขาวๆชอบสีขาวๆ
สวยขับผิวมากครับครับ
นะคะ ท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้ทายไหมคะว่าอาจารย์มาทำอะไร
ครับ ครับ
นะคะ ถ้าท่านผู้ชมทายถูกงวดนี้ก็อาจจะมีข่าวดีได้อ่า
อาจารย์ถูก <laughs> พูดซะขนาดนี้
พูดซะขนาดนี้นะคะ วันนี้พบกับอาจารย์ปรัชญาหลงสมบูรณ์ในเรื่องของโหราพารวย
<laughs> ครับ ครับ พารวย ครับ
ในวันที่ สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามท่านผู้ชมค่ะตั้งใจฟังหนูในค่ะหนูนอนน้อย <laughs> มาอาจารย์ค่ะเอามุมมองอาจารย์ก่อนเลยอาจารย์ใช้ศาสตร์ในเรื่องของโหราศาสตร์ไทย
สิบหก ใช่ครับใช่ใช่ครับ ครับ <laughs> ผม ผมตื่นแล้วเนี่ยครับ ได้ครับ ใช่ครับ
ในการเอามาวิเคราะห์โหราพารวย
ครับ ใช่ครับ
นะคะ
ครับ
อาจารย์ก็จะใช้ลักษณะของจักรราศีใช่ไหมนวางตียังอะไรอย่างนี้ไหมคะ
เอ่อ ใช่ครับ ใช่ครับ แต่เขียนตียางไม่ไหวมัน
ไม่เป็นไรเอามานวาง
ก็เลยเอาแค่นี้พอนะครับ แต่จำโหตียางได้อยู่ครับ
จักรราศีและนวางนะคะ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นดาว
เป็นดาวณวันที่ สิบหก
ค่ะ พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
พฤศจิกายนใช่ครับ ครับ ครับ
นะคะ อาจารย์คะ
ตอนเวลาจะออกครับ
อ่าลัคนาวันนั้นมันอยู่ในช่วง
ลัค อยู่ที่ลัคนาราศีเมษนะครับ
ค่ะ
นะครับ จริงๆมีหลายสูตรมากในการที่จะคำนวณ เอ่อ ตัวเลขที่เป็นมงคลนี้นะครับ แต่ว่าเอาเป็นสักสูตรหนึ่งวันนี้นะครับ
ค่ะ
เอาเบสิกเบสิกก่อนก็คือวันนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ดวงดาวทั้งหมดเนี่ยนะครับ มีทางด้าน เอ่อ ซ้ายมือของผมทางด้านนี้นะครับ ก็คือราศีจักรและนวังจักรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ดวงดาวที่สวยงามมากๆเลย
มันได้อะไรเนี่ยมันได้เกณฑ์แบบไหน
อ่าโอเคครับ
เดี๋ยวให้อาจารย์มาพูดคุยกับท่านผู้ชมดีกว่า
อ่าอันที่หนึ่งนะครับเห็นที่ราศีจักรดาวศุกร์เป็นอุดมเกณฑ์นะครับ
ค่ะ โอ้โห เป็นอุดมเกณฑ์
นะครับก็อุดมเกณฑ์ก็อุดมสมบูรณ์นะครับ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินหรือดาวดาวคู่ครองหรือหุ้นส่วนนะครับ
ค่ะ อื มค่ะ
ซึ่งอยู่ที่เดิมในนวังจักรนะครับ
ค่ะอยู่ในราศีกัน
ก็ถือว่าเป็นวรโคตนวาง
โอ้โห
นะครับ วรโคตนวางนะครับ
นะคะ อืม
ก็คือเข้มแข็งนะครับ
น่ามองนะ
น่ามอง
เออน่ามองนะ
ครับ
คราวที่แล้วท่านผู้ชมค่ะ ถ้าเผื่อท่านผู้ชมจับสังเกตว่าหนูบอกอะไรน่ามองไปไปคู่กันได้เลยอะ
ดูจากอาจารย์ได้ครับ อาจารย์เป็นคนที่พูดแล้ว
มาเลยนะ
<laughs> ปากพารวย
ค่ะรวย
<laughs> พูดทักอะไรมันจะออกว่า <laughs> นะครับ
เออแปลกมากเลยท่านผู้ชมก็ชอบจับนะคะจับคำพูดนะเอามาดูค่ะ
ครับ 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 ต่อมา
ดาวศุกร์น่ามอง
ดาวศุกร์น่ามองเหมือนกับตอนนี้ถ้ามองว่า
น่ามอง
เอ้ย อาจารย์ลัคนาการดาวศุกร์ทับเป็นไงบ้างล่ะ
ค่ะอ้วน
อย่างเงี้ยครับ ผ่องเลย
ผ่องเลยผ่องใช่ไหมคะ
ผ่องเลย ผ่อง
ค่ะ ดาวศุกร์ทับลักษณ์
ครับ ดาวศุกร์ทับลักตัวเองของอาจารย์นะครับก็ค่อนข้างดีมากๆ
ใช่ใช่ใช่
คือการเงินทับตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะนะ
น่าจะมีเงินเข้าเนาะ
น่าจะเงินเข้าเงินเข้าอยู่นะคะสาธุรัวๆนะคะ
นะครับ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 ต้องดูดาวเดินเมื่อไหร่ครับ
ค่ะ
คราวนี้ต่อมาที่เอาวรโคตรนวางก่อนเพราะ
เอาวรโคต
มันมีหลายหลายดวงมาก
นะคะ
อันนี้
ค่ะ
ต่อมาคือดาวจันทร์
เออจันทร์ก็
ดาวจันทร์อยู่ภพมรณะนะครับนะครับ
ค่ะ
ก็ดูเหมือนกับเป็นนิดไม่มีกำลังแต่ว่าอยู่ที่เดิมอีกแล้วในนวังจักร
อืม ค่ะ
เรียกว่าวรโคตรนวางอีกแล้ว
วรโคตอีกแล้ว
ที่มรณะ นะครับ
ค่ะ
ต่อมาก็ดาวเสาร์
ค่ะ
ที่จะยกออกวันที่เก้า แต่ว่าตอนนี้ยังอยู่
ยังอยู่
อยู่ปลายราศีนะครับ
ค่ะ
ดาวเสาร์ก็อยู่ที่ยี่สิบเจ็ดองศาห้าสิบเอ็ดลิบดาแล้ว ปลายแล้วใกล้นะครับ
ค่ะค่ะ
ใกล้เดินออกไปแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเดินช้าหน่อยนะครับ ก็ยังไม่ แล้วก็ดาวพฤหัสก็ได้วรโคตรนวางอีก
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
อืม
โอ้โห ถ้าเกิดว่า
วรโคตไปสี่ตัวแล้วนะ
วรโคตรไปสี่ใช่ เอา
โอ้
เนาะ จะเอาไงดีล่ะนะครับ ก็
ค่ะ
เอาที่ชอบแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหเอาที่ชอบที่ชอบท่านผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวมาแนะนำให้ว่า <laughs> ที่ชอบที่ชอบนะครับ
เอาท่านผู้ชมอ่ะบอกว่าอาจารย์
ครับ
ไอ้ดิฉันชอบเนี่ยก็ใช่ เอาที่อาจารย์ชอบบ้างดีกว่า
อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมให้ดูใช่ใช่ใช่
นะเดี๋ยวอาจารย์จะบอกท่านผู้ชมรอฟัง
ใช่ครับ
ทีนี้วรโคตไปแล้วอาจารย์ขา
ครับครับ ครับ ก็หลักๆก็มีประมาณนี้แหละ เพราะว่า
ค่ะ
พฤหัสเนี่ยจะได้องค์เกณฑ์
ค่ะ
วรโคตรนวางด้วย
ค่ะ
นะครับ รวมถึงเนี่ยถ้าวางไปมองมองไปถึงมีถ้ามีอีกวงที่ตียางเนี่ยพฤหัสเป็นอันองค์น่าจะเป็นดาวดวงเดียวที่อยู่ที่เดิมถึงสามที่ก็คือพฤหัสเข้มแข็งมาก
โอ้โห ถ้าอย่างนั้นก็แข็ง
แข็งปักเลยปักเลย
ปอกเป๊กเลย
ปักสุด
<laughs> เออพฤหัสก็หน้ามอง
<laughs> เคาะแล้วดินแข็งเลย
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
แสดงว่าดินนี่แข็งอยู่ถึงสามจุด
ใช่
นะคะทั้งราศีจักรทั้งระวาง
ครับ จากนวางจาก
ทั้งตรียางใช่ไหมโอ้
ตียางเลยถึงเลย
พฤหัสก็หน้ามอง
นะครับที่จำได้ใช่ดาวดวงอื่นจะยังไม่ได้อยู่ที่เดิมขนาดนี้นะครับ
นะคะ
อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจ
อืม
ถ้าใครชอบก็สามารถเลือกใช้ได้จับคู่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะนะเออ จับ เอาไปจับคู่กัน
ครับ
อาจารย์ขา
ครับ
มา หนูว่าแอบเห็นเออ
เข้าเรื่องเลยแล้วกัน
หนูแอบเห็น
<laughs> ครับ
หนูไปขอไปขโมยของเขามาดูหน่อยนะคะ
อ่าครับครับครับ
ท่านผู้ชมคะ นี่เลยที่อาจารย์บอกวิเคราะห์มาให้แล้ว
ครับ ครับครับ ครับ
ในเรื่องของความโดดเด่น
อันนี้ ใช่ครับ
ทั้งเป็นเลขที่จัดในหมวดเด่นและเป็นเลขที่จัดอยู่ในหมวดรอง
ครับ รองครับ
อาจารย์บอกว่าดาวจันทร์ใช่ไหม
ครับ ก็เอ่อผมเลือกมาให้นะครับ
ค่ะเลือกมาให้
เลือกมาให้แต่
อันนี้ที่ชอบที่อาจารย์ชอบ
ที่ชอบที่ผมชอบนะครับ ก็คือดาวหกนะครับ
ค่ะ
นะครับ ดาวหกที่ผมชอบมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ดาวสี่นะครับ
ค่ะ
ดาวสี่ซึ่งเป็นดาวที่เล็งกับลัคนาณวันนั้นนะครับ แล้วก็มาเป็นในในนวางจักรก็มามามาเป็นลาภะอีกรอบหนึ่ง
อืมอืมอืม
จริงๆในวันลาภะในนวางจักรมีสาม
อืม
สี่ เก้านะครับ
อืม
แต่ผมเลือกมาหนึ่งก็คือสี่นะครับถ้าใครชอบสามก็ไปแทงได้นะครับ
สี่ ค่ะ
แต่ผมเลือกสี่มานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ แล้วก็หกแล้วก็สอง
ค่ะ
ซึ่งสองนี่ก็เป็นวรโคนวะเหมือนกันนะครับแล้วแต่ท่านจะแปลนะครับบางท่านบอกว่าอุ้ยทำไมอยู่พระมรณะอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ผมว่าก็มีโอกาสนะครับอันนี้คือตัวที่เด่น
อืม ค่ะนะในเรื่องของโอกาส
ใช่
ก็มี ในเรื่องของกลุ่มดาวที่อาจารย์บอกว่าดูโดดเด่นนะให้มาแล้วสามตัว
ครับ ผมก็ใช้แค่หกตัวพอเดี๋ยวเยอะไป
อ่ากลุ่มโดดเด่นที่อยู่ในส่วนดาวรองลงมา
รองลงมาเพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกครับว่าเอ่อเลขเนี่ยมันออกดอกเยอะมาก
ใช่ใช่รางวัลมีเยอะท่านผู้ชม
ในสลากอะในสลากรางวัลอะ
รางวัลมีเยอะรางวัลมีเยอะนะคะ
รางวัลรางวัลรางวัลมีเยอะ รางวัลเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีจะบอกว่าเอ้ยรางวัลที่น่าจะเป็นสองตัวอาจจะเป็นจับคู่อะไรเด่นๆก็ได้นะครับแต่ว่าคราวนี้คือในกำลังดาววันนั้นเนี่ยพลังเยอะมากหลายดวงมาก
ค่ะ ใช่ใช่
นะครับ
คืออยากจะบอกว่าวันที่สิบหกเนี่ย
ครับ
คัดยากตัดยากเอาออกยากมากอิทธิพลของเขาดูดีเกือบทุกตัว
ยากมากเหมือนกัน ครับครับ ใช่ ครับที่ผมบอกว่าพฤหัสดีตั้งแต่แรกก็คือพฤหัส
ค่ะ
ราศีจากนวังจากตรียังจากอยู่ที่เดิมก็ยังเก็บไว้ที่รองแต่ว่าทำไมว่าไม่ไม่ให้เด่นเลยล่ะก็อันนี้เป็นทัศนะของผมส่วนตัวนะก็ท่านจะมองว่าอันนี้ท่านจะเลือกตรงนี้เป็นหลักก็ได้
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะ
ก็แล้วแต่นะฮะนะฮะ
อืม
ส่วนดาวเสาร์ก็อยู่ที่ปราศีก็อยู่ที่วรโคนวังเช่นกัน
ค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของดาวเสาร์
ก็สวยงามเช่นกันนะครับแล้วดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์บางคนบอกเอ้ยทำไมไม่เห็นมีกำลังอะไรตรงนั้นเป็นเป็นนิด
ค่ะ อ
นะครับตรงข้ามแต่เล็งกับตรงนั้นเนี่ยนะครับแต่บังเอิญว่านะครับ
ืม มันเล็งรักในวันนั้น
มันเล็งแล้วในวันนั้นแล้วก็บังเอิญว่ามีสูตรอื่นที่มาอยู่ตรงนี้นะครับที่คิดว่าน่าจะจะจะมีโอกาสเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมก็จะเกี่ยวไว้ที่รองเพราะฉะนั้นผมจะให้จากสิบตัวสิบเลขผมให้แค่หกเลขพอให้ไม่เยอะเกินไปครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะนะคะ อาจารย์ขา แล้วเลขในใจล่ะ
เลขในใจ
เลขในใจล่ะ มีแบบว่าจะ
เลขในใจ
จิ้มจิ้มชี้ชี้จุดจุดได้ไหมคะ
เหรอ
เลขในใจ
เลขที่ผมชอบนะครับ
ค่ะ เอาเลขที่ชอบนะ
นะครับ นะครับเอ่อยังเชื่อตัวนี้อยู่นะครับ
ค่ะ
นะครับตัวนี้นะครับแต่ผมชอบตัวนี้นะครับแค่นี้ครับเอาแค่สองตัวพอ
นะคะอืม เออนะคะ สองตัวนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ
มันเยอะไป
เลขที่ชอบที่ชอบนะคะท่านผู้ชมชอบตัวไหนเลือกหยิบเอาไปใช้นะคะ
ใช่ครับ ก็ชอบเอาครับ ครับครับ
แล้วก็มารอลุ้นนะคะ
อ่า
ว่าในวันนั้นผลรางวัลจะออกอะไรบ้าง
ครับ ครับ
ท่านผู้ชมค่ะ ถ้าเผื่อว่าท่านผู้ชมซื้อเป็นรางวัลมันก็คือสลากกินแบ่งใช่ไหม
สลากกินแบ่ง
มันก็จะได้รางวัลมากมายเลยนะคะ
ใช่ครับ
หนึ่งในนั้นอิทธิพลดาวพวกนี้ละค่ะ มันก็จะต้องเข้าไปมีอิทธิพลอยู่แล้ว
มี มีโอกาสออกดาวเบิ้ลได้เหมือนกันนะ
อืม
ดาวเบิ้ลได้เหมือนกันนะในงวดนี้นะครับนะครับ
ค่ะลองดูก็แล้วกันนะคะดาวเบิ้ลๆ
ผมบอกให้เลยดีไหมก็ได้ไหมลองดูไหม
ลองดูใช่ไหม
เป็นเลขที่ที่มองไว้ก็อาจจะมีเบิ้ลสอง
เออ ก็เลขที่วงวงอยู่เมื่อกี้นี้นะคะ
นะครับเมื่อกี้แหละใช่ใช่
เออ ก็แอบมองไว้
เลขที่ผมให้พิเศษตัวตอนนี้เลยแล้วกันนะมีสองสองสองหนึ่งหนึ่งสี่หกสี่
อืม อืม
อันนี้ครับไปลองดูครับ
ค่ะค่ะลองดูนะคะ ลองดูเพราะว่าเลข คือหลายๆอาจารย์ก็จะสอดคล้องกัน
แล้วแต่อ๋อผมไม่ได้ดูเลยอาจารย์ท่านไหนมาตรงเหมือนกันครับ
ค่ะมีค่ะมีค่ะมีอาจารย์หนูด้วยค่ะก็จะมีตรงอยู่นะคะเออมีมีตรงอยู่บ้างนะคะ
เอา เอา มีเหรอครับ ครับ ไม่มีเวลาดูเลยครับ
อ่าก็ยังมีตรงอยู่บ้างท่านผู้ชมค่ะลองเลือกไปกันละกันนะคะอีกหนึ่งทางเลือกเพราะว่าหนูก็พยายามบอกทุกๆท่านเลยว่าในแต่ละท่านบางครั้งก็โชคลาภวาสนาของท่าน
ครับ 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 ใช่
หรือเขาเรียกว่าสัมพันธ์กับอาจารย์ท่านใด
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะหรือถูกชะตาอาจารย์ท่านใดท่านก็อาจจะมีโชคมีลาภกับอาจารย์ท่านนั้นได้
อ่าใช่
ทำไมเดี๋ยวท่านผู้ชมจะบอกแหมหลายอาจารย์ก็หลายเลขนะคะมันขึ้นอยู่กับแต่ละท่านด้วยนะ
ก็ ครับเพราะอาจารย์แต่ท่านก็มีหลักวิชาต่างๆกันไปนะครับท่านเห็นแล้วอาจารย์ท่านไหนที่รู้สึกว่าท่านชื่นชอบเนาะท่านก็ก็ก็เห็นแล้วถูกชะตาเห็นแล้วเอ้ยโอ้ดูดีจังเลย
อืม ใช่ ค่ะ ใช่ นะเออก็ลองดูกันละกันนะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ปรัชญาหลงสมบูรณ์หรืออาจารย์ปรัชญาโหราจารย์ค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยแล้วท่านผู้ชมค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจนะคะสนใจอยากจะเรียนอาจารย์เปิดสอนคอร์สนิยามสีทฤษฎีใหม่
โดนอ่า ครับครับ ปรัชญาโหราจารย์ ครับ ครับ อ่า เอ่อใช่ครับมัน
นะคะวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายน
ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสามที่นี่โครงการบางขุนนนท์
ครับ ใช่ครับ
นะคะท่านผู้ชมสนใจนะโทรสอบถามได้นะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง นะคะหรืออยากที่จะลงทะเบียนเรียนกับอาจารย์จังเลยนะคะอยากมาให้อาจารย์ดูดวงให้อยากมารับคำพยากรณ์
ครับ ครับ ครับ
ท่านผู้ชมค่ะสามารถโทรติดต่อเบอร์นี้ก็ได้หรือแอดเข้าไปในเพจสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ขอเลขที่บัญชีนะคะเพื่อสำรองจองที่นั่งโอนมาเลยค่ะท่านไม่เสียสิทธิ์แน่นอนนะคะสำคัญมากๆเลยอยากให้โอนมาก่อนเพราะว่าถ้า
ครับ ครับ
walk in เข้ามาเนี่ยมันอาจจะเต็มแล้วอาจจะไม่มีที่ให้ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรายการนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะถ้าเผื่อมีโชคลาภวาสนายังไงบอกต่อเพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อ่า ใช่ครับ ครับ อ่า สวัสดีครับ